คู่มือช่าง by Supertools
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาเจอกับผมนะครับโย Supertools ห่างหายกันไปนานครับ กับรายการคู่มือช่างนะครับ วันนี้เราก็จะมีอะไรดีๆ มีของเจ๋งๆ มารีวิวให้กับคุณลูกค้า ได้ชมได้ดูกันนะครับ ว่ามันมีข้อดียังไง ข้อเด่นยังไง มันดียังไง เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นสว่านโรตารี่ TOTAL นะครับ มาในรหัส TRHLI สองศูนย์สองสองแปดเจ็ด ตัวนี้บรรจุอยู่ในกล่องพลาสติก สีเขียว แข็งแรงทนทานครับ สวยงามตกไม่แตกเป็นไฟเบอร์ครับ เรามาดูภายในกล่องกันเลยดีกว่าครับ เปิดกล่องขึ้นมานะครับ จะเจอนะครับ มีอะไรในกล่องบ้างนะครับ ตัวนี้ มีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องสว่าน สามระบบนะครับหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นแบบไร้สายด้วยครับ ตัวเครื่องแล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สี่ แอมป์ฮาว มีบรรจุมาให้ทั้งหมด สอง ก้อนครับ แล้วยังมีแท่นชาร์จนะครับ ขาดไม่ได้ เป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่ที่ใช้ชาร์จนะครับ อุปกรณ์ที่ให้ก็จะมีดอกโรตารี่ เจาะปูนนะครับ ขนาด หก มิล แปด มิล และ สิบ มิล อย่างละหนึ่งดอก แล้วก็มีดอกสกัดเป็นดอกสกัด เอส ดี เอส Plus นะครับ ดอกสกัดแหลมให้อีกหนึ่งดอกครับ
มีสินค้ามากมายเครื่องมือช่างไฟฟ้าจะก่อสร้างหรือตัดหญ้า เครื่องอู่ซ่อมรถมีครบนะครับท่านหาเครื่องมือทำงาน มีเครื่องมือช่างทุกแบบชาร์จแบตอะไรสายหากว่าท่านอยากได้
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันมีข้อดียังไง จุดเด่นยังไง เดี๋ยวก่อนที่จะมารีวิวเดี๋ยวผมขออนุญาต อ่ะเอาออกจากกล่องก่อนนะครับ ขอเก็บกล่องก่อน ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมเห็นนะครับ เป็นสว่านโรตารี่สามระบบ สามารถปรับระบบได้ เจาะธรรมดาครับ ระบบที่สองคือเจาะปูน ระบบที่สามคือการสกัดการแยกนะครับ ตัวนี้วัสดุทำมาอย่างดีเลยครับ ด้ามจับ หุ้มยางจับกระชับมือครับ ตัวนี้ไม่ลื่นไม่หลุดง่ายแน่นหนามาก แล้วก็นะเป็นระบบ brushless มอเตอร์ด้วยนะครับ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน ไม่มีประกายไฟฟ้าเล็ดลอดออกมานะครับ ตัวนี้ก็ใช้ในโรงงานไฟฟ้าเนี่ยปลอดภัยเลย สเปคตัวนี้เหมาะกับการใช้งานในการเจาะปูน อยู่ที่ ยี่สิบหก มิลนะครับ เจาะจับดอก hole saw ได้นะครับ จับดอก เอส ดี เอส Plus ดอกสกัดได้ทั้งแบนและแหลมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับ ก่อนอื่นก็แบตเตอรี่ครับ มีสถานะบอกแบตเตอรี่ด้วย ก็กดก็เช็คดูได้ นี่มีอยู่สองขีดนะครับ เปิด ระบบซ้ายขวานะครับ ปรับที่นิ้วนะครับ กดที่นิ้วทั้งสองฝั่งนะครับ จะเจาะเข้าหรือจะถอนออกนะครับ ตัวนี้ปรับระบบ ถ้าเป็นระบบเจาะธรรมดาอยู่ระบบแรกนะครับ ถ้าเป็นระบบเจาะปูนอยู่ระบบที่สองนะครับ ระบบที่สองใช้ในการเจาะปูนโดยเฉพาะครับ ไม่เปลืองแรง ถ้าเป็นระบบสกัด ก็มาที่รูปค้อนครับ อ่ะทีนี้เรามาดูการใส่ดอกดีกว่าครับ การใส่ดอกก็เป็น ดอกโรตารี่นะครับ สวมง่ายถอดง่าย ก็ใส่ไม่ยากครับ เสียบเข้าไปเลย อืม อ่ะเข้าล็อกเรียบร้อย ดอกโรตารี่ก็ใช้เจาะปูนก็มาที่โหมดสองนะครับ ฟังก์ชันที่สองการเจาะปูนเริ่มครับ ฟังก์ชันต่อไป เดี๋ยวเรามาจะใส่ดอกสกัดนะครับ ดอกสกัด ที่แถมมาให้จะมีดอกสกัดแหลม เดี๋ยว test กันเลยครับ เรียบร้อย อย่าลืมปรับมาที่โหมดที่สามนะครับ โหมดสกัดหรือแยกรูปค้อนเริ่มครับ นะครับ เรายังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ที่ตัวนี้เสริมมากับการใช้งาน นะครับ เสริมกับการใช้งานคือฟังก์ชันสกัด ที่จะมาใช้ในกับพวกดอกสกัดที่เป็นดอกแบน ดอกสกัดโค้งนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะยกตัวอย่าง
สินค้ามากมายเครื่องมือช่างไฟฟ้าจะก่อสร้างหรือตัดหญ้า
ก็เป็นดอกสกัดแบนนะครับตัวนี้ไม่ได้มีแถมมากับตัวตัวเครื่องนะครับถ้า
เครื่องอู่ซ่อมรถมีครบนะครับท่านหาเครื่องมือทำงาน
สนใจก็ซื้อต่างหากได้ครับ
มีเครื่องมือช่างทุกแบบชาร์จแบตไร้สายหากว่าท่านอยากได้
เสียบเลยครับ
บางประฉีดมีครบเรื่องจบในที่เดียวแยก เอส บี แล้วเลี้ยว
อืม อ่ะเรียบร้อย ฟังก์ชันนี้มีดียังไง กรณีที่เรามาสกัดนะครับ เรามาอยู่ฟังก์ชันนี้ถูกไหมครับ สังเกตเอ่อองศาของดอกนะครับ จะอยู่ไม่ตรงอยู่เฉียงนะครับ นะครับ ไอ้ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันนี้ปรับมาอยู่ตรงลูกลูกศรนะครับ จะใช้ในการปรับหมุน องศาของดอกสกัดนะครับ ให้ไปตามทิศทางที่เราต้องการ นะครับ สังเกตไหมครับ จะเป็นตรงก็ได้ ครับว่าเราต้องการสกัดในมุมองศาไหน พอเราปรับมาที่มุมองศาที่เราต้องการแล้ว ปรับกลับที่ฟังก์ชัน สกัดครับ และเริ่มใช้งานได้เลย นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่บางคนก็งงนะครับก็บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะสัญลักษณ์นี้มันมีเอาไว้ทำอะไร นี่ครับ เราตอบข้อสงสัยให้กับ ผู้ชม ที่ได้รับชมนะครับ ก็ หลักๆแล้วตัวเครื่องนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ครับ เพราะมาพร้อมทั้งตัวเครื่องแบตเตอรี่และแท่นชาร์จ รวมถึงดอกที่จำเป็นต่อการใช้งาน คือดอกโรตารี่ หก มิล แปด มิล สิบ มิล รวมถึงดอกสกัดหลอกสกัดแหลมด้วยที่ใช้เยอะ ก็ยังไงก็ฝากรายการคู่มือช่างด้วยนะครับ ก็จะแนะนำให้ความรู้ แนะนำรีวิว แนะนำสาธิตการใช้งานรวมถึงจุดเด่นจุดด้อยต่างๆ ของอุปกรณ์เครื่องมือช่างต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมโย Supertools ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกัน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ